สวัสดีครับ ผมนายศุภณัฐ สินบุญนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการแปลงเลขฐาน2ฐาน8และฐาน16นะครับ เลขฐาน2นะครับ ถ้าต้องการแปลงเลขฐาน10เป็นเลขฐาน2ให้เอา2มาหารนะครับ จนกว่าจะหารต่อไม่ได้นะครับ และให้มองคำตอบจากล่างขึ้นบนนะครับ เลขฐาน8นะครับ ถ้าต้องการแปลงเลขฐาน10เป็นเลขฐาน8ให้เอา8นะครับ มาหารจนกว่าจะหารต่อไม่ได้เหมือนกันนะครับ และสุดท้ายครับเลขฐาน16นะครับ ถ้าต้องการแปลงเลขฐาน10ให้เป็นเลขฐาน16นะครับ ให้เอา16นะครับมาหารนะครับ จนกว่าจะหารต่อไม่ได้อีกนะครับ โดยเศษที่เหลือนะครับ ก็ จะคือคำตอบที่เราต้องการนะครับ ต่อไปนะครับผมจะ ยกตัวอย่างนะครับ เลขฐาน2นะครับ ไปเป็นเลขฐาน8และฐาน16นะครับ แล้วก็ไปดูข้อแรกนะครับ ข้อแรกนะครับ ผมก็ได้ตั้งโจทย์มาแล้วนะครับ ก็จะเป็นนะครับ1 1นะครับ 0 1 0 1นะครับ 1 1 1 0 1 1 1ฐาน2นะครับ เราไม่เขียนก็ได้นะครับ แล้วก็ ไปดูนะครับ เลขฐาน2นะครับ ไปเป็นเลขฐาน8นะครับ เลขฐาน2นะครับ จะมีแค่เลข0แล้วก็1นะครับ ถ้าจะแปลงเป็นเลขฐาน8นะครับ เราก็ต้องแบ่งเลขฐานเป็นชุดก่อนนะครับ ชุดละ3ตัวนะครับ โดยกำหนดให้เป็นนะครับ4 2 1นะครับ และวิธีการคำนวณนะครับ ให้หาจากขวาไปซ้ายนะครับ และถ้า ข้างหน้ามีจุดทศนิยมนะครับ ให้เปลี่ยนจาก ขวาจากซ้ายไปขวานะครับ แล้วก็ไปดูข้อแรกเลยครับ ให้แบ่งเลขเป็นชุดก่อนนะครับ3ชุดนะครับ แล้วก็แบ่งเลยครับ นี้1ชุดนะครับ นี่ก็2นะครับ3นะครับ4ชุดนะครับ ถ้าตรงนี้เหลือเลข1ตัวนะครับ เราก็เติม0ให้มันครบ3ตัวนะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็ เขียนเลขนะครับ4 2 1ลงไปนะครับ4 2 1นะครับ แล้วก็เขียนให้ครบทุกชุดเลยนะครับ ถ้าเลขไหนนะครับ เจอเลข0นะครับ จะกลายเป็น0ทันทีนะครับ แต่ถ้าเลขไหนเจอเลข1มันก็จะคงอยู่ตัวเลขนั้นนะครับ ก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็น1หมดเลยนะครับ ก็จะเป็น4นะครับ บวก2นะครับ บวก1นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น4บวก2นะครับ นี้ก็จะเป็น2บวก1นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น4บวก1นะครับ นี่ก็จะเป็น1นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นแล้วก็มาบวกกันนะครับ ตรงนี้จะเป็น1นะครับ อันนี้4บวก1ก็เป็น5นะครับ2บวก1ก็เป็น3เป็น6นะครับ ตรงนี้ก็เป็น7นะครับ ครับ แล้วก็ตอบเลยนะครับ เพราะว่าเราได้คำตอบแล้วนะครับ ก็คือ1 1 0 1 0 1นะครับ1 1 1 0 1 1 1ฐาน2นะครับ เท่ากับนะครับ ตรงนี้ก็คือคำตอบนะครับ15367นะครับ15367ตรงนี้ก็จะเป็นฐาน8นะครับ ครับ ข้อแรกก็เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นข้อ2นะครับ เลขฐาน2ไปเป็นเลขฐาน16นะครับ ถ้าเราจะแปลงเลขฐาน2เป็นเลขฐาน16นะครับ เราก็ต้องแปลง เลขฐานเป็นชุดเหมือนกันนะครับ แต่ก็ต้อง แตกต่างกันตรงที่เลขฐาน16นะครับ จะแบ่งเลขเป็นชุดนะครับ ชุดละ4ตัวนะครับ กำหนดให้ใช้นะครับ8 4 2 1นะครับ และวิธีการคำนวณให้หาจากซ้ายไปขวานะครับ แต่ถ้ามีจุดทศนิยมก็ให้หาจาก ขวาไปซ้ายนะครับ แล้วก็มาดูนะครับ นี่ก็จะเป็นนะครับ1 1นะครับ0 0 0นะครับ1 1 1 1 1นะครับ0ฐาน2นะครับ แล้วก็ แบ่งเป็น4ตัวนะครับ ชุดละ4ตัวนะครับ อันนี้ก็4ตัวนะครับ อันนี้ก็4นะครับ อันนี้มันมี3ตัวนะครับ แล้วก็เติม0เข้าไป1ตัวนะครับ ให้มันครบ4ตัวนะครับ ครับ ตรงนี้เราก็มันจะใช้4ตัวนะครับ ก็คือ8นะครับ4 2 1นะครับ8 4 2 1นะครับ8 4 2 1นะครับ แล้วก็มาดูเลยครับ ตรงนี้ก็จะได้นะครับ8บวก4นะครับ บวก2ตรงนี้ก็เป็น1นะครับ เพราะว่า ทุกตัวนี้มันเป็น0นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น2บวก1นะครับ อันนี้ก็จะเป็น3 1นะครับ8บวก4เป็น12บวก2เป็น14นะครับ ก็จะได้ คำตอบออกมานะครับ ว่า1 1 0 0 0 0 1 1 1 1 1 0ฐาน2นะครับ จะเท่ากับนะครับ 3 1นะครับ เลข14นะครับเราจะเปลี่ยนเป็นตัว e นะครับก็คือ14นะครับ แล้วก็ฐาน16นะครับ ครับก็ฐาน2ไปเป็นฐาน8และฐาน16ก็เสร็จแล้วนะครับต่อไปก็ ไปดูฐาน8เป็น16อ๋อฐาน8และ16ไปเป็นฐาน2นะครับ ครับเราก็ฐาน8นะครับแล้วก็ ไปเป็นฐาน2ครับแล้วก็ตั้ง2นะครับ3 4 5นะครับแล้วเราก็ใส่เลขนะครับ4นะครับ2 1 4 2 1นะครับ4 2 1 4 2เฮ้ย4 2 1ถูกแล้วครับ แล้วเราก็มาดูนะครับ เราก็มานับดูนิ้วนะครับว่า ตัวเลขมันเป็นเลขตัวไหนนะครับถ้าสมมติว่าเลข2นะครับเราก็ มันตรงกับตัวนี้เราก็ เป็น เป็น0 1 0นะครับตรงนี้นะครับ ถ้าเลข3เราก็มาดูนะครับว่าเลขไหนมันบวกกันได้3นะครับก็คือ นี่นะครับ0ก็จะเป็น0 1 1นะครับ ต่อไป4นะครับเราก็ดูว่าเราเขียนไว้ตรงไหนนะครับก็จะเป็น1 0 0 1 0 0ต่อไปก็จะเป็น5นะครับเราก็เอา4บวกกับ1ก็คือ101นะครับ ครับเราก็ ตอบนะครับ ว่า2 3 4 5นะครับ ฐาน8นะครับ จะเท่ากับ0 1 0นะครับ0 1 1 1 0 0 1 0 1ฐาน2นะครับ ครับเราก็ได้คำตอบแล้วนะครับเลขฐาน8ไปเป็นฐาน2นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นฐาน16นะครับไปเป็นฐาน2นะครับ เราก็ เขียนมาเลยครับ f นะครับ นี่ก็ a b นะครับแล้วก็3 f ก็คือ15นะครับ15 a คือ10นะครับ b คือ11นะครับ แล้วก็3แล้วก็ คงไว้นะครับ ตรงนี้ก็เราก็ใส่ไป4ตัวนะครับ8 4 2 1นะครับ8 4 2 1 8 4 2 1 8 4 2 1นะครับ เราก็มาดูนะครับว่า8 4 2 1เนี่ยอะไรมันบวกกันได้15นะครับเราต้องมาดูว่า มันเอาเท่าไหร่บวกนะครับ ก็คือทุกตัวเลยครับเราก็เอา8มาบวก4นะครับมาบวก2แล้วก็มาบวก1ครับมันจะกลายเป็น1 1 1 1นะครับ ต่อไปนะครับ10นะครับเราก็มาดูนะครับว่า8บวกกับ2แล้ว8กับ2อยู่ตรงไหนครับก็จะเป็น1010นะครับ1010ต่อไปนะครับ11นะครับก็จะเป็น8บวก2บวก1นะครับก็จะเป็น1011นะครับ ต่อไปนะครับ3นะครับก็คือ0011นะครับ0011แล้วก็ตอบนะครับ ว่า F A B 3ฐาน16นะครับ จะเท่ากับนะครับ1111นะครับ1010 1011 0011ฐาน2นะครับ ครับก็เสร็จแล้วนะครับตอนนี้นะครับเลขฐาน8และฐาน16ไปเป็นฐาน2นะครับ ต่อไปนะครับผมจะแปลง เลขฐาน8และฐาน16ไปเป็นฐาน16และฐาน16ไปเป็นฐาน8นะครับ เราก็ต้องแปลงฐาน8นะครับเป็นฐาน2และเอาฐาน2นะครับไปแปลงเป็นฐาน16นะครับ ผมก็จะใช้ เลข5นะครับ3 4 5นะครับ ฐาน8จะเท่ากับ ฐาน16แล้วก็ไปดูเลยครับว่ามันจะได้เท่าไหร่5นะครับ3 4 5นะครับ แล้วก็ใส่4 2 1นะครับเพราะว่ามันเป็นฐาน8ก็ใส่3ตัวนะครับ4 2 1เราก็มาดูว่า อันไหนมัน บวกกันแล้วได้5นะครับก็จะเป็น4บวก1นะครับก็คือ1 0 1นะครับ3ก็คือ2บวกกับ1นะครับ ก็คือ0 1 1นะครับ ต่อไป4นะครับก็คือ1 0 0นะครับ แล้วก็4บวกกับ1นะครับก็เป็น1 0 1นะครับ แล้วก็ ตอนนี้เราก็ได้เป็นฐาน2แล้วนะครับฐาน2เราก็คือ1 0 1 0 1 1 1 0 0 1 0 1นะครับฐาน2ต่อไปนะครับผมจะแปลงเป็นฐาน16นะครับ ฐาน16แล้วก็ มาตั้งนะครับ1 0 1 0 1 1 1 0 0 1 0 1 ฐาน 2 แล้วก็ แปลงเป็นฐาน 16 แล้วก็ แบ่งเป็นชุดเหมือนเดิมนะครับ ชุดละ 4 นะครับ 1 ชุดนะครับ 2 ชุดนะครับ แล้วก็ 3 ชุดนะครับ ตรงนี้จะเป็น8 4 2 1 นะครับ 8 4 2 1 8 4 2 1 ตรงนี้ก็จะเป็น 4 บวกกับ 1 อันนี้ก็จะเป็น 8 บวกกับ 4 บวกกับ 2 อันนี้ก็ 8 บวกกับ 1 นะครับ แล้วก็ ไปดูคำตอบครับว่า8 บวกกับ 1 มันจะได้ 9 8 บวก 4 บวก 2 เป็น 14 อันนี้ก็จะเป็น 5 นะครับ แล้วก็จะได้คำตอบมาว่า ฐาน 2 เป็นฐาน 16 นะครับ ก็จะคือ 1 0 1 0 1 1 1 0 0 1 0 1 ฐาน 2 จะเท่ากับ 9 e นะครับ แล้วก็ 5 นะครับ ฐาน 16 นะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะแปลงฐาน 16 นะครับ ไปเป็น ฐาน 8 นะครับ แล้วก็แปลงจาก 16 ไปหา 2 แล้วก็มาหา 8 อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมได้มาเป็น 9e นะครับ แล้วก็ 5 นะครับ ฐาน 16 ผมก็จะตั้ง 9 นะครับ e นะครับ แล้วก็ 5 นะครับ อันนี้ก็ผมจะใส่เป็น 8 4 2 1 นะครับ 8 4 2 1 8 4 2 1 แล้วผมก็จะ เอาดูนิ้วนะครับว่า 8 บวกอะไรได้ 9 นะครับ ก็คือ 1 นะครับ 0 0 1 นะครับ e ก็คือ 14 นะครับ ก็คือ 8 บวก 4 บวกกับ 2 นะครับ ก็คือ 1 1 1 0 นะครับ 5 ก็คือ 0 1 0 1 ก็คือ 8 บวกกับ 1 นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ 4 บวกกับ 1 นะครับ ก็คือ 0 1 0 1 นะครับ ตอนนี้เราก็จะได้มาเป็น 1 0 0 1 1 1 0 0 1 0 1 ฐาน 2 ต่อไปนะครับ ผมจะแปลงไปเป็นฐาน 8 นะครับ ฐาน 8 นะครับ แล้วก็มาดูนะครับ ฐาน 8 นะครับ เดี๋ยวผมเขียนให้ดูหน้านี้ก็ได้ครับ 1 0 0 1 1 1 1 0 0 1 1 1 นะครับ 0 0 1 0 1 นะครับ ฐาน 2 นะครับ ไปเป็นนะครับฐาน 8 ผมก็ จะเอามาตั้งนะครับ1 0 0 1 1 1 0 0 1 0 1 นะครับ ต่อไปเราก็จะแบ่งเป็นชุดละ 3 นะครับ ก็คือ 1 2 3 ตรงนี้เราก็เติม 0 ให้มันครบนะครับ ครับ แล้วเราก็ ใส่ 4 2 1 4 2 1 4 2 1 แล้วก็ 4 2 1 นะครับ อันนี้เราก็จะเป็นนะครับ 4 บวกกับ 1 นะครับ 4 บวก 2 บวก 1 นะครับ อันนี้ก็จะเป็น 0 อันนี้ก็จะเป็น 1 นะครับ แล้วก็ บวกกันลงมา 1 0 7 5 นะครับ ตอนนี้เราก็ได้คำตอบนะครับว่า เลขฐาน 2 นะครับ 1 0 0 1 1 1 0 0 1 0 1 ฐาน 2 นะครับ ก็คือ 1075 นะครับ นี่คือคำตอบนะครับ ฐาน 8 นะครับ ครับ อันนี้ก็คือ เลขฐาน 8 ไปเป็น 16 และ เลขฐาน 16 ไปเป็นฐาน 8 นะครับ สรุปนะครับ ท้ายคลิปนะครับ เลขฐาน 2 นะครับ ไปเป็นเลขฐาน 8 และฐาน 16 นะครับ เลขฐานจะมี ถ้าเราจะหาเลขฐาน 8 นะครับ เราก็ต้องแบ่งเลขฐาน 8 นะครับ เป็นชุดนะครับ ชุดละ 3 ตัวนะครับ โดยกำหนดให้เป็น 4 2 1 นะครับ และคำนวณหาจากขวาไปซ้ายนะครับ และถ้ามีจุดทศนิยมนะครับ ให้หาจากซ้ายไปขวาครับ ถ้าเราจะหาเลขฐาน 2 ไปเป็นเลขฐาน 16 นะครับ เราก็ต้องแบ่ง เลขฐานนะครับ เป็นชุดชุดละ 4 ตัวนะครับ มันจะแตกต่างกับฐาน 8 นะครับ กำหนดให้นะครับ เป็นเลข 8 เลข 4 เลข 2 แล้วก็เลข 1 นะครับ วิธีการคำนวณนะครับ ให้หาจาก ขวาไปซ้ายนะครับ แต่ถ้ามีจุดทศนิยมให้หาจากซ้ายไปขวานะครับ แล้วก็ เลขฐาน 8 แล้วก็เลขฐาน 8 นะครับ และฐาน 16 ไปเป็นฐาน 2 นะครับ ก็ ใช้หลักการนะครับเหมือนกันนะครับ ใช้เลข 8 4 2 1 นะครับ โดยฐาน 8 นะครับ ไปเป็นฐาน 2 จะใช้ นิ้วเทียบนะครับ เพียง 3 นิ้วนะครับ ที่มีเลข4 2 1 นะครับ ซึ่งจะรวมกันแล้วจะมีไม่เกิน 8 นะครับ เช่นเดียวกับฐาน 16 นะครับ ก็ใช้หลักการเดียวกันครับ ก็คือใช้เลข 8 เพิ่มเข้ามานะครับ เป็น 8 4 2 1 นะครับ แต่ฐาน 10 นะครับ แต่ฐาน 16 นะครับ จะใช้ 4 นิ้วนะครับ ซึ่งมีเลข 8 เลข 4 เลข 2 เลข 1 นะครับ ซึ่งจะบวกกันแล้วไม่เกิน 16 นั่นเองนะครับ ครับ วันนี้ก็ ขอการจบการสอน นำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ